เมื่อวันที่ 13 ตุลาคม 2557 นายเทวินทร์ รัตนวงศวัต ผู้อำนวยการสวนสัตว์ขอนแก่น พร้อมด้วยคณะผู้บริหารสวนสัตว์ขอนแก่น เข้าร่วมงานเนื่องในวันตำรวจแห่งชาติประจำปี 2557 ภายในงานมีการทำบุญตักบาตรเพื่ออุทิศส่วนกุศลให้กับข้าราชการตำรวจผู้ล่วงลับ ทั้งนี้ผู้อำนวยการสวนสัตว์ขอนแก่นยังได้กล่าวขอบคุณและชื่นชมในการปฏิบัติหน้าที่เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้กับข้าราชการตำรวจ ณ สถานีตำรวจภูธรอำเภอเขาสวนกวาง จังหวัดขอนแก่น
นะครับ ผมเองมาอยู่สวนสัตว์เองนะครับ ก็ มีความรู้สึกมีความเป็นเพื่อนนะครับ กับเจ้าหน้าที่ตำรวจทุกคนนะครับ กับท่านผู้กำกับนะครับ มีอะไรก็ ช่วยเหลือเกื้อกูลกัน นะครับ ตรงนี้ถือว่าเป็น น้ำจิตน้ำใจอันดีงามนะครับ ที่พวกเราคนไทยควรจะมีต่อกัน นะครับ เนื่องจากวันนี้เป็นวันตำรวจ นะครับ ผมก็คงไม่มีอะไรมากนะครับ ก็คงอยากจะให้อวยพรให้พี่น้องตำรวจทุกท่านนะครับ แล้วก็ครอบครัวนะครับ จงมีแต่ความสุขนะครับ มี คิดสิ่งใดให้สมความปรารถนานะครับ ทุกประการรวมทั้ง <laughs> แขกที่มาร่วมงานด้วยทุกๆท่านนะครับ ขอบคุณครับ
ฝ่ายพัฒนาธุรกิจและประชาสัมพันธ์ งานวิเทศสัมพันธ์ถ่ายภาพ สิริพร พลพิทักษ์รายงาน